แฟนคลับกรี๊ดภาพนี้ไบร์ทวินทำแฮชแท็กหุบหน่อยโบรร้อนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักมากๆระหว่างไบร์ท-วชิรวิชญ์ ชีวอารีและวิน-เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจรจากซีรีส์สุดฮอตเพราะเราคู่กัน Together the Series ที่ทำให้แฟนคลับทั่วเอเชียกรี๊ดกราดกับความน่ารักเคมีเข้ากันดีๆหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีผลงานคู่กันมากมายและมีโมเมนต์พาฟินจนมีแฮชแท็ก #ไบร์ทวินติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่บ่อยๆล่าสุดไบร์ทวินทำแฮชแท็ก #หุบหน่อยโบรติดเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อหนุ่มวินโพสต์ภาพตัวเองโพสท่าสุดเท่ทำหนุ่มไบรท์แวะแซวว่าหุบหน่อยโบรหนุ่มวินตอบว่านานๆทีงานนี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดลั่นกับโมเมนต์น่ารักน่ารักต่างแซวบอกห่วงก็บอกห่วงสิครับเอาเป็นว่าไม่รอช้าไปชมความน่ารักนี้กันเลยจ้า